นี่ไม่รู้จะตกใจอะไรก่อนดีครับคุณผู้ชมเหตุการณ์ที่บุรีรัมย์โจรวิตฐานเป็นครูสอนวิทยาศาสตร์
ค่ะ
ครูหนุ่มเลยนะอายุ 36 ปี
ค่ะ
ชอบมากรักพยาบาลครับตระเวนขโมยกางเกงในพยาบาลเอามาดมจนหมดกลิ่นใส่ตู้สะสมไว้แล้วออกขโมยต่อมีวงจรปิดครับคุณผู้ชมนี่เป็นการกลับมาขโมยครั้งที่2นะฮะจากภาพวงจรปิดนี้ คือหลังจากขโมยรอบแรกไปแล้วอย่างที่บอกฮะกลิ่นหมดแล้วไม่ไหวแล้วมันทนไม่ไหวจริงๆต้องออกมาเอาใหม่จุดเดิมคือหอพักพยาบาลที่บุรีรัมย์ ตำรวจเนี่ยเขารู้เพราะพยาบาลมาแจ้งความไว้เขาเลยไปติดวงจรปิดไว้อีกฝั่งหนึ่ง ชัดเจนเลยเดินเลือกเลยฮะคุณผู้ชมมาพร้อมตะกร้านะนี่เลือก
ช้อปปิ้งเลย
ชุดชั้นในหรอมันก็พอได้นะก็หยิบไป หลังจากนั้นอีกห้องนึงมีกางเกงใน สีชมพูก็ชอบนะดมก่อนแล้วก็หยิบไป นี่ฮะ คุณผู้ชมครับหลักฐานชัดอย่างนี้ ออกหมายจับ และตำรวจนำกำลังเข้าไปจับกุมนี่คือภาพตอนอ่านหมายครับ
วิธีอาศัยอำนาจตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 92 นะครับคือมีการสืบสวนจนทราบตัวผู้กระทำผิดและมีเหตุอันควรเชื่อว่ามีสิ่งผิดกฎหมายหรือสิ่งที่ได้มาจากการลักทรัพย์ซุกซ่อนอยู่นะครับก็ก่อนตรวจค้นเนี่ยเราทุกคนบริสุทธิ์ใจนะครับไม่มีใครพกเสื้อผ้าหรืออะไรนะครับมีบ้านที่เนาะครับเป็นผู้นำตรวจค้นนะครับทราบและเข้าใจโดยดีเนาะให้ความร่วมมือเนาะครับโอเคครับ
เป็นข้าราชการครูสอนวิทยาศาสตร์ในโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดบุรีรัมย์อายุ 36 ปีจับได้ที่บ้านพักในอำเภอโนนดินแดงสืบเนื่องจากคุณพยาบาลครับไปแจ้งความว่าเมื่อวันที่ 18 มิถุนายน กางเกงในชุดชั้นใน หายกันแทบทั้งหอเลย ทีนี้พอตำรวจรับแจ้งทุกคนประเมินว่าเดี๋ยวมันต้องกลับมา ก็เลยไปติดวงจรปิดอย่างที่บอกไว้อีกฝั่งหนึ่ง ผ่านไป 10 วันกลิ่นหมดอย่างที่บอก28 มิถุนาก็เลยมาใหม่แล้วก็ก่อเหตุเป็นภาพในวงจรปิดครับ ของกลางมีเสื้อกาวพยาบาลสีชมพูสุดน่ารักปักชื่อพยาบาลพร้อมกางเกงใน1ชุดเสื้อชั้นในแบบยกทรงสีม่วง1ตัวกางเกงชั้นในสีม่วง1ตัวเสื้อชั้นในแบบยกทรงสีดำ5ตัวกางเกงชั้นในสีเนื้อ2ตัวชุดพยาบาล1ตัว แล้วก็มีรถกระบะที่ใช้ก่อเหตุเป็นกระบะ4ประตู Isuzu D-Max 1คันยึดไว้ตรวจสอบ เจ้าตัวขออนุญาตใช้นามสมมุติชื่อคุณครูน้อยครูน้อยรับสารภาพจำนนต่อหลักฐานครับกลางดึกวันที่ 18 มิถุนายนเตรียมการอย่างดีขับรถกระบะออกไปแล้วถอดแผ่นป้ายทะเบียนไว้ที่บ้านทั้งด้านหน้าด้านหลังออกจากบ้านโนนดินแดงเป้าหมายอยู่ที่ละหารทราย อ้อมไปจอดด้านหลังโรงพยาบาลแล้วปีนกำแพงฝั่งโรงพยาบาลแล้วก็ทำอย่างที่เห็นในภาพวงจรปิด ดมอยู่10 วันใช้ชีวิตตามปกติสอนหนังสือกับเด็กนักเรียนหลังจากนั้นก็กลับบ้าน กลิ่นหมดเอายังไงดีส่วนหนึ่งก็กลัวทำลายหลักฐานเผาทิ้ง อีกส่วนหนึ่งชอบเก็บสะสมเอาไว้ในตู้ในกระเป๋าแล้วก็ออกตระเวนขโมยเหมือนเดิม ก่อนหน้านี้เคยก่อเหตุมาแล้วในพื้นที่อำเภอโนนดินแดงโดยเฉพาะที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านร่มเกล้าและโรงพยาบาลโนนดินแดงด้วย หลังจากที่เจ้าตัวรับสารภาพนะครับตำรวจโรงพักละหานทรายตั้งข้อหาลักทรัพย์ในเคหสถานสถานที่ราชการในเวลากลางคืน และพอตรวจฉี่ม่วงอีกฮะ ก็เจอข้อหาเสพยาเสพติดประเภทหนึ่ง แล้วพอตรวจประวัติ อ้าวเคยก่อเหตุแบบเดียวกันเป๊ะเลยตั้งแต่ปี 62 ในพื้นที่นางรอง หลังจากนั้นก็มาก่อเหตุครั้งนี้อีกในพื้นที่ละหานทราย ให้ได้ตกใจเต็มไปหมดข่าวนี้
ค่ะ
สอนอยู่ด้วยฮะ
ครูวิทยาศาสตร์
วิชาวิทยาศาสตร์
อ่ะมา